เบื้องต้นปรับไปที่โหมดเสียง วัดสายกาว ของกล่องหัวฉีดนะครับผม นี่ครับไม่มีเสียงดังเลยครับ แปลว่าสายไฟกาวขาดในแน่นอนครับ มาดูครับ สายไฟมันขาดใน กาวหลังเสื้อสูบ นี่ครับ เส้นเล็กๆนี่ครับ นี่ครับขาดใน จะทำให้รถสตาร์ทไม่ติด กล่องช็อต ทำให้กล่องพังได้ครับ เราทำการต่อใหม่เลยครับผมต่อให้เส้นใหญ่กว่าเก่า และวัดวงจรใหม่นะครับ จุดนี้ก็ นี่ก็ขาวดำเหมือนกัน ครับ โอเค